เอ็นดูพี่เจิดทำกับข้าวกินเองอ่ะทุกคน กินตอนเที่ยงคืนจ้า ล่าสุดฉันก็ไม่หลับไม่นอนก็ดูเขากินข้าวสิจ้า เฮ้ยนางเก่งนะ นางเป็นแม่สี่เรือนอยู่เด้อ ตำถั่วเอ้ยตำแตงอย่างเงี้ย เก่ง ปายเป็นคนทำกับข้าวเก่งอยู่แล้วทุกคนด้วยน้องเคยอยู่กับแม่สองคนน้องเป็นคนทำกับข้าวแล้วบริหารเงิน เขาเก่งอยู่แล้วเขาเป็นแม่สี่เรือน ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจ้า อืม น่ากินนะ ชอบชอบปายพูดอ่ะทุกทุกคนชอบชอบปายคุย เวลาน้องคุยมันน่าฟังแล้วมันแบบมันเพลินอ่ะ เขาเล่าไปเรื่อยเขาพูดนู่นพูดนี่มันน่าฟัง แล้วไงนางสวยด้วยไง นางออกลูกน่ารัก ไม่รู้สิดูอ่ะ ออกเป็นลูกน่ารักนางพูดอะไรอย่างเงี้ย มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้ง ไม่รู้ใครคิดเหมือนบุ๋มหรือเปล่า นางออกแบบแนวลูกน่ารักแบบ สไตล์ผู้หญิงผู้หญิงไม่ใช่แบบทอมบอยอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่รู้นะอันนี้ส่วนตัวนะคะ แต่น้องน่ารักน้องเก่ง เก่ง ทำกับข้าวก็เก่ง
ว้าว อร่อยจัง น้ำแข็งใส ไม่เล่นหรอกครับวันนี้ อันนี้คือ นี่ หมูยอทอด แหนม กุนเชียง The best บวกกับตำแตง มาครับทุกคนกินข้าวกัน อืม นี่คือตำแตง กุนเชียง ข้าวสวย เพิ่งตื่นเมื่อกี้ครับ กลับจากเซ็นทรัลก็สลบเลย ง่วงนอนมาก เออหมูยอตำแตง กินกันเลย เอ็ม เค กินไปแล้วครับ แต่ตอนนี้กับข้าวตอนดึก ตอนนี้กินข้าวครบสามมื้อแล้วนะ อืม อร่อย ไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะทำกับข้าวได้อร่อย มีเสื้อ cnp ด้วยครับวันนี้ อร่อยมาก ทำที่จอดรถใหม่หรือยัง ทำไมอ่ะ ร้องไห้ กินข้าวสักแป๊บเดี๋ยวจะคุยด้วยนะ ใส่พริกไปสองเม็ด แต่ตำนิดลืมไปว่าตำนิดเดียว กดใจรอก็ได้ทุกคน กดใจให้มันถึงล้าน สองล้าน สามล้าน สี่ล้าน ห้าล้าน ถ้ากดใจให้มันถึงห้าล้านปุ๊บ อืม เดี๋ยวจะทำ ไม่ทำอะไรหรอกขี้เกียจ น้องอ้วนขึ้นเพราะน้องไปฉีดวิตามินมา เจอกันที่สนามบินไม่กล้าขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูปได้นะทุกคน ถ้าเรา